คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่องอย่าลืมฉัน โดยฉากที่จะถ่ายทำกันต่อไปนี้เป็นฉากที่แอนทองประสมต้องปาสายยางใส่พี่ติ๊ก แต่จากประสบการณ์ที่ได้เคยถ่ายร่วมกับแอนทองประสมมาแล้วนั้น ทำให้พี่ติ๊กเกิดอาการหน่อย
มันต้องช่วงปลาป่ะ
ขอโทษไปสักวิธีไหมเวลาเขาอยู่ในช่วงของการแสดงว่าขาด
เดี๋ยวก่อนนะพี่
ใช่เขาอาจจะโขกอย่างนี้
สตินะ
ไม่จริงอะแอน soft จะตายชีวิตพี่ติ๊กแอนขอลอง
เจ็บเท่าไหร่กว่าเอ้ย
แล้วก็
นี่ไง
เล็งเล็งเล็ง เล็งเล็งให้ดีนะระวังแตกเลิกกอง
ก็แข็งนะก็แข็งนะ
แต่ไม่ว่าจะหน่อยยังไงพี่ติ๊กก็ยังต้องแสดง
ถ้าคุณไม่ยกโทษให้ผม ผมก็จะคุกเข่าขอโทษไปเรื่อยๆ
ให้คุณพระช่วย
มานี่มา
ตอนนี้เรียกแล้ว
มานี่มามานี่มา
ตอนนี้เรียกแล้ว
เฮ้ยแอนว่าแอนเบาแล้วนะ แอนไม่ได้ปาหัวพี่ติ๊กนะมันโดนไหล่
แอะ และไอ้ปลาโดนไหลเนี่ยมันไม่เจ็บหรือยังไงกันคะแอน
เจ็บนี้ นะ เจ็บนี้ไม่ลืม
เจ็บครั้งเดียวนะ
คุณผู้ชมคะหลังจากที่แอนทองประสมได้ทำร้ายพี่ติ๊กเจษฎาภรณ์ไปหลายต่อหลายรอบแอนก็รู้สึกสงสารพี่ติ๊กจนต้องเข้าไปคุยกับผู้จัดเพื่อขอเปลี่ยนบทในการแสดง
น้อยไปเพิ่มอีก เมื่อกี้บอกแล้วน่าจะมาจุ่มในสายอีกทีนึงว่าดึงมาเลยแล้ว
มา
ตัดลงสายแล้วดึงขึ้นมาแล้วจับนั่งตรงนี้แล้วเอารถทับ
โอ้
ตายตาย ไม่ได้จะเปลี่ยนให้ซอฟลง แต่เปลี่ยนบทให้รุนแรงมากกว่าเดิมเนี่ยนะ แอนคะถามอีกที พี่ติ๊กก็ทำอะไรให้แอนโกรธล่ะคะแอน
ไม่ได้โกรธเลยค่ะไม่มีอะไรส่วนตัวกันติ๊ก
ไม่โกรธเลยแม้แต่นิดเดียว
คุณผู้ชมคะฉากต่อไปที่จะถ่ายทำกันนั้นเป็นฉากที่เรียกว่าให้ทวีความรุนแรงมากขึ้นไปกว่าเดิมอีกเพราะฉากนี้แอนต้องขับรถพุ่งเข้ามาด้วยความเร็วสูงแล้วหยุดกึกลงตรงหน้าพี่ติ๊ก ก่อนถ่ายทำแอนก็ได้ออกตัวเอียดเลยว่า
อย่าธรรมดาอีกไม่ค่อยจะแม่นด้วยเขาก็กำลังจะเป็นพ่อลูกอ่อนนี่ฉัน
โอ้โห แอน
กดดันมากเลย
แอนเขา
ฮะ
เด็กๆก็ควรจะสมควรที่เกิดมาแล้วก็มีครอบครัวพร้อมหน้านะ
ที่มันเป็นเกียร์กระปุก
เกียร์กระปุกอ่ะมันน่ากลัวมาก
ให้เจว่าหา stand-in ให้พี่ติ๊กดีไหมคะผู้จัด คุณผู้ชมค่ะแม้ว่าแอนจะดูไม่ค่อยมั่นใจการขับรถของตัวเองเท่าไหร่ แต่พี่ติ๊กยังคงยืนยันที่จะเล่นฉากนี้ด้วยตัวเองพร้อมเอ่ยอย่างแมนๆว่า
กลัวที่ไหน
แต่เมื่อแอนได้เริ่มโชว์ลีลาการขับรถ
โอ้ลึกกว่าเก่าอีกอะ
คำพูดของพี่ติ๊ก ก็ดูเปลี่ยนไป
มันมีอย่างนี้ด้วยเหรอ ใครไปกล้านั่งล่ะ โอ้ยมาถึงพี่ก็ลุกแล้ว
เอ๊ะ เจ๊ก็ขอให้พี่โชคดีได้อยู่เจอหน้าลูกนะคะพี่ติ๊ก
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวหมดซีนนี้ก่อนจะเอาคืน
เจออีกทีจะรู้ เดี๋ยวหน้าดู